เอาทักทายสบายดีพี่น้องเนาะ
และไอ้ปะ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องฟังลาวฟังไทยกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะบ่าวบัวก็ไปหาทางครอบครัว
โอ้นักเลย
อ่าน้องเบยเนาะแล้วก็แม่น้องเบยเนาะ
งับไปมาไง นักเลย
เพิ่นกำลังตักน้ำพ่อแม่พี่น้องไอ้ป้าโตพี่น้องไอ้เนาะ โอ้พี่น้องอันนี้ โอ้น้ำใสเนาะน้ำเพิ่นนี่พี่น้องไอ้
น้ำใส่น้ำหดพัก
เออน้ำฮดผักเนาะแต่ว่าน้ำนี่มันใสหน่อยเนาะ
คือน้ำสร้าง
ใสแห้งพี่น้องไอ้
อามอยู่นี่บ่
อ่ะมาอยู่เหิน
เออเพิ่นมาตักอยู่นี่แล้วก็มาอยู่เฮือน
เพราะว่าถือบัตรเดียวเลย
หมดเดียวเลย
โอ้
ป้า
ถืออะไรเธอ
ใจเย็นเที่ยวไปเอา
ฮะ
ถือบัตรเดียวสั้น
เออเพิ่น
หมดแล้วถืออะไรเธอหมดเดียวแล้วแหละไป
อืมพี่น้องเอ้ย
ถ้าเห็นประตูในชมเจ้า
เอาทักทายสบายดีเอฟ
เจ้าของเขาเห็น
ซี นั่นเด้อเนาะทางนั้น
ไม่ได้มือเจ้าเนี่ยมันคุย
อืมเอาพี่น้อง
ไปดีแล้วล่ะถือดูถือดู
สบายดีกิน
ถือไว้
สบายดีป้าลุงไหม สบายดีเธอไว้ บ่ได้ซ้อนมอน
ไปยากเมื่อเมื่อ ไปนี่นี่
ไปพี่น้องเนาะมานี่ อันนี้ก็บ่บัวก็มาอัปเดต นะ เพื่อนน้องเบยคือเก่าพี่น้องไอ้มานี่เนาะ อ่าพี่น้องว่าเหมือนกำลังน้องแน่งน้องแน่งอยู่พี่น้องไอ้ จัดไว้นี่เนาะเราหาเนาะไป
เจ๊บ้าไปแล้วเนี่ย
พี่น้องไอ้เอา ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องนะ
เอ็ด
วันนี้ก็
ต่อ
มาบัวก็มา เซอร์ไพรส์คือเก่าพี่น้องไอ้
ถูกด้วยล่ะถูกด้วยบายดี
ไปใช่ ไปใช่ไหม
พยายามอเบย <laughs> กับเมียเพิ่น
พาขึ้น ไปไปไป
ใจเย็นเหรอแต่พวกเขาไปจากขนมปะจากขนมปะ ไปไป
มื่อนี้เฮาสิไปให้โทรศัพท์เนาะ
แม่นเราซ่อมโทรศัพท์เพิ่นเนาะโทรศัพท์เพิ่นเพเอาไปซ่อมให้แล้วก็สิมาให้เพิ่นใส่ต่อบัดนี้
โทรศัพท์ โทรศัพท์ปันเพมาก็เลย
แต่แต่ปะก้อยปะก้อย
ทางนี้ พาขึ้น
อย่าดื้อแน่นะนี่แหละบ่ให้ไปใส่นะข้างเมียนแต่เหือนนะเบิ่งเบิ่งเห็นนะ
ไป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  ไปดิปะลุงนะ
ย่า
ไปไป
เจ้าอะไรตะยึงตะยึงปะปะปะแต่ขนมปะแต่ขนมปะไอ้เบยปะ ปะ
มากันเนาะพี่น้องไป ย่างดีดี พาขึ้น โอ้ยพาขึ้นดำแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มดำแล้ววันนี้ตากแดด นั่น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 ย่างดีดี เกือบกับบ่ใส่ เพิ่นบ่มักเกือบตัวนั้น เพิ่นเพิ่นย่างเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งพาขึ้นย่างน้องแน่งน้องแน่งน้องแน่ง วันนี้มาติดตาม
ไปไหนเยอะไปไหนเยอะนั่นนั่น นั่นไปไหน นักลองแตงเลยเยอะ
มาติดตามวิถีชีวิต
นักลองแตงแล้ว
กลัวน้องเบยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเนาะ ขึ้น ไปพี่น้อง
อ่ามะม่วงเพิ่นเป็นดอกแล้ว
เออพี่น้อย
จะไปสิโหดตายแล้ว
มะม่วงวันดอกอะไรพี่น้อย นี่เพิ่นเฮ็ดหัวไว้เนาะยัน
เพิ่นผักอีช่างเพิ่นปลูกเท่านั้น
ป้าพี่น้องเนาะคักเนาะว่าบ่อยากได้จากต้นหนึ่งเลยเนาะ
โอ้เกาะยาวเลยเนาะ
เอาล่ะ มามาจากเฮามาบ่นี่นะ ป้าคือใหญ่ไวแท้นี่ มาเฮาตายแล้วตัวหนึ่งพี่น้อย มันบ่สบายมันตาย
ไอ้ไม่ใช่มันคือหล่นเธอ ที่ละ
ไปขึ้น ต้องพักเห็นดื้อดื้อพี่น้องว่ามันยากเนาะ เห็นจังซี่ก็แข็งแรงได้ตีหันอายบ่ได้นี่ บ่ได้ย้านนะตีซะซายพี่น้อง เอ้า พุ่น
ไปดิ
อ่า
โอ้เฮือนสุมเจ้านี่คักเนาะ มันสิกลายเป็นปลาแล้ววันนี้เอาอีกอย่างมาเฮ็ดหัวนี่
แม่ยันอันนั้นเฮายันเฮาชูนนะดิ
อ่าอ่า
ยันเฮาบอก ยันเฮาบอกทั่วทั่วกำลังงาม
ใช่ถั่ว
ผู้ได้ถอกหลังบ้าน
เออ
ทางห้องน้ำ
เพิ่นเพิ่นปลูกถั่วพี่น้องอะ เพิ่นปลูกหลายอย่างเนาะ ใช่ถั่วกันนะ ฮะ เออเนาะกำลังงามเนาะกำลังสิได้กินเนาะพี่น้อง เพิ่นใส่ฝุ่นใส่หยังก็ได้กินได้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้พี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เพิ่นปลูกคือกันนี่เนาะ แต่ว่าเสียดายบ่มีไฟเนาะบ่มีไฟฟ้า คันมีไฟก็บ่มีสายอีกพี่น้อง สายไฟบ่เพิ่นไปต่ออยู่ไสเนาะ
ชักทำเพิ่นแล้ว เพิ่นสะภัยนี่เนาะ
หึ
สะอยู่หลุมจักสะภัย
เจ้า
สะกระนางมายิง เคนก็ไม่ตาละ
อันนั้นมันคืออันนั้นเนาะถั่วเนาะถั่วปะ
เอามาทั่วทั่วยาวทั่วฝักยาว
ถั่วยาวถั่วฝักยาวเนาะพี่น้องเพิ่นปลูก เพิ่นใส่ฝุ่นเบิ่งบ่ว่าสิเข้าไปเบิ่งเนาะ นี่พุ่นนี้มางออกเอ้า
โอ้ยอย่าตะไลเด็กเลยเว้ย
เฮ็ดไรเต้เด็ด
ไอ้เนี่ยก็ใจระจายเย็นดังเกียง
เจ้าเลยไว้ผืด
ไอ้จะหามานำ
บกรวยเนาะ
ทุกคนนะมาจอ อย่าเข้าอย่าเข้านั่นนั่นนั่น
ถั่ว
อย่าละอย่า
ทางนั้นก็จะเข้าเห็นบ่
เดี๋ยวนี้เบิกก็จะตักน้ำ
จังนั้นมันก็เข้าจังนั้นมันก็ปิดบัดอันนี้ บริซ้อนหมอมันดื้อ ปลาเข็นมันดื้อขนาด นี่ทางนี้เนาะ ว้าตัว เพิ่นปลูกตรงนี้
และทำและเพิ่นมา ไปตัดผืน
อืมตัว เพิ่นใส่อันขี้งัวขี้ควายพี่น้องเนาะ ฮะ ใส่ผักขิน นี่น้ำที่เพิ่นไปตักเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บบ่
เรียกมะม่วงให้แล้วบ่
ฮะ
ให้เพิ่นเบิ่งนะแม่มะม่วงนะดอกขยะ
เห็นแล้ว เห็นแล้วบักม่วง ดอกเซย คัน
ขี้ควายคูนใช่
เออ บ่าวบัวก็สิเอาสูตรตัวนี้แหละต้นมะม่วงบ่าวบัวอยู่ในหาดเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาคุยใช่แล้วก็เอาขี้ควายใช่
พูยยังจะใส่
คุยแล้วเด้คุยป่นคุยเอาป่นเชื่อเข้าเลย
อืม
รอบดงยาวยาวตะเลยเนาะ แต่เฮือนงามกลายเป็นหัวอัน
<laughs> ของแท้พี่น้อง ตรงนี้ก็ของแท้ไหมล่ะ ขึ้นได้สบายดีปะลุงไหม
สบายดีเด้อล่ะถูกเด้อ
สบายดีไหมทุ
ขี้คาน
เห็นหัวบ่อยากบ่อยากทุพี่น้องบ่อยากกินบ่ขนมบ่
สบายดีเด้อ
ไปดี
ไปดีไว้ ไปดีเด้อ
ไปดีพระอาจารย์ไหมไปดีปะลุงไหม
ไปดีไว้ <laughs> ไปดีด้วยเหรอ
เนี่ยมัน
นี่ ไปดีน่าถูกดี
ทุ ทุทุทุไหมดู
ถูกดีดีถูกดีอยู่ช่างนะนะหายช่างนะ
ทุไปดี ทุ
เออ
ฮ่าฮ่า คิดได้ไง
ก่อนก่อนได้ได้ได้
เมืองขอบทรงเนาะบ่บัวตัดให้เพิ่นเนาะ ทรงหล่อแล้วนี่หัวก็
<laughs> ช่วงเราได้เนี่ยเราอยู่ประเทศเดียวนี่นี่
หัวก็หัวแบนเลย
เราอยู่ประเทศจุชุมนี่ เบิดไปเวียกจะเพิ่นไปจะตัดฟืน
เป็นไงบรรยากาศเฮือนเพิ่นดีอยู่บ่
ก็เข้ากับเบอร์เยอะ
ปลาความขาว แปลว่าพระคินความขาวซ้ำเจ้าเลยนะ
ลูกแม่นะคินอะ
คอยดำผู้เดียว
ข้าวแบบบ่ต้องพยายามนะคิน <laughs> ข้าวแบบใส่สบู่
สบายดีปะลุงไว้นอบังดูทุบังดู
ทุกเดือดทุกเดือดอยากทุกเดือด
พระคินพระคินให้แบบนี้ดูเยี่ยมดู
โอ้แควเรื่องผู้บ่าวยังแควเรื่องเลย
เยี่ยมพระคิน
อ่ะอ่ะแอกดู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  ทำมันเหยียดเดียวฮะรังหวานป่ะ ฮะ มาดึง ดึงมาดึงมาดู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 
เอาจนก็ได้ลิ้นแล้วโทรศัพท์แล้วตอนนี้ยังสิไปตักอีกบ่
ไปตั้งอีก
อ๋อพอดีบ่บัวสิถ่ายเพิ่นแล้วก็สิให้เพิ่นโทรศัพท์เนาะ เพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นเพ่ว่าหยังทุกอย่างเนาะ
โทรนะได้อยู่แชทนะได้อยู่แต่ไฟบ่ขึ้น
ไฟบ่ขึ้นมันช็อตเนาะคิดว่ามันช็อตอะนะ
ยังเป็นหยัง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็
ถ้าก็เข้าอยู่ไผ
อืมลิ้นได้แล้วเดี๋ยวนี้
จังเป็นหยังอยู่
แต่มันก็ยักซาซาอยู่สักครั้งนั่นแหละโทรศัพท์เก่าแล้ว รุ่นมือสองแล้วนั่นแหละ
โอ้มันจุมเจ้าโหลดจากแอปไปสั่งแอปไปสั่งหลายโพดแอปมันจนสิเต็มพูนความจำมันเนาะ
มันโหลดเองมันไหน
บ่ เฮากดบ่เป็นมันโหลดนะ
มันโหลดเองมันเธอก็มาโทรเองนี่
อืม
จนมันจะโอ้โทรศัพท์มันก็เป็นอันนี้วะ
ฟังแฟนนะ
คันมีน้ำมีหยังก็ พอเฮ็ดดุอยู่เบิ่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มีไฟมีหยัง
จะแต่ไหนก็ละเอาอย่าง
เฮเล่งามเนาะ
เยอะละเยอะเยอะ
เด็กตะนางลบจังนะ
เข้าแป๊บเดียวมานี่นี่บังลงจะเลย
ใช่
ไปใช่ไปใช่
อยากไปเล่นน้ำหมู่เห็นหมู่
ไปแล้วอ่ะ
นั่งเนาะอ่ะ อาเมื่อหะเราพะเนี่ยบ่
มาหาลูกยาวบ่ไร ไรยิ้มเด้อ
น่าเต็นตะลีตะไป
ตาซ่องกี่รถ
ป้ายรีวิวมื้อนี้สิมารีวิวเมียเนาะพี่น้องเนาะ
หนูพัน
มื้ออื่นก็
สิไปใช่นี่นะ
มื้ออื่นก็เมียอยากได้สิบสี่กุมภาเลยพี่น้องอยากได้ดอกเนาะ
มีดอกง่ายกว่ามี
อยากได้ดอกหรืออยากได้เงิน
เขาจะเอาดอกกุหลาบทองมาเก็บห้าสิบหกล้าน
ไอ้ก็ยิ้มงามแล้วแม่ยิ้มใส่กล่องอ่ะ ยิ้มงามเลย
ยิ้มเนื้อละยิ้มเนื้อแอกดู
แอกดู
มินิฮาร์ทไว้มินิฮาร์ทไว้ แต่ดิ มินิฮาร์ท ไปใส่ ไปเฮ้
ไป ไปหากันยังไปนำกันไป ไปไปนี่ไปกินมากไรอย่างไปอย่างไป
อ่ะปะปะไปปะ
ไปไป
ชัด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 
โอ้ อย่างไปอย่างไปไป
ยังดีดิยังดีดิเกิบกับบ่ใส่เอ้ย ไปได้ไปได้ แมวแมว อย่าเดือปะอย่าเดือปะ
ไป
ไปขี่รถไปขี่รถปะ
มื้อนี้ก็ ไปเบิ่ง
ไปไปขี่รถไป
อันน่ะเมียน้องเบยเพิ่นกำลัง ตักน้ำเนาะ
แม่
เออหลักเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็ใส่ เพิ่นก็ใส่หลักไฟใหม่เลยเด้พี่น้องอันนี้แม่นหลักของน้องเบยเนาะ คิดว่าอันน่ะวิทย์ อ่าเลือกตั้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งสิใช้ไฟหรือว่าจั่งใดพี่น้องเพิ่น พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาเบิ่งอันน่ะเมียน้องเบยเพิ่นกำลังตักน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยซึ่งน้องเบยเพิ่นก็บ่ได้อยู่เรือนพี่น้องมื้อนี้น้องเบยเพิ่นอันน่ะไปอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปหาฟืนบ่
ไปหาฟืนเลย
หาฟืน ไปหาฟืนดังไฟบ่
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
ตั้งท่านในดังฝืนนี่
เอ่อเพิ่นสิเฮ็ดถ่านบ่
ทานเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่มีน้ำ
อืมอือๆลำบากเลยแหละเนาะบ่มีไฟเนาะแต่กี้เคยเคยตักน้ำอยู่บ่
ไปตักไปหดอยู่อยู่บ้านไปตักอยู่ตักหดหดผักนั่นแหละ
เอออือๆๆพี่น้องเอ้ยเอาอดทนเอาถ้าเบิ่งช่วงหลังเขาเลือกตั้งนั่นแหละมื้อบางทีสิมีไฟมาได้ขอนำเขาเจ้าแล้วบ่นี่เพิ่นอนุญาตให้ตักบ่
เอาแล้ว
อ๋อ
เราว่าเอาโลดซ้ำจากใส่ใส่ใส่ซ้ำได้เราเราว่าใส่ใส่เราว่าเอาโลด
เออเด้อๆดีนะเจ้าของเพิ่นใจดีนะพี่น้องเว้ยคันอันน่ะบางคนนี่ใจคับแคบนี่บ่ให้เดะพี่น้องน้ำย้านมันบกเนาะมันก็บ่บกดอกเนาะ
มันบ่
พี่น้องเอ้ยแต่ว่ารู้สึกน้ำนี่น้ำนี่คือสิบ่เปื้อนเดะพี่น้องน้ำตัวนี้เนาะมันเพราะว่าน้ำจากทางเทิงเนี่ยมันบ่ได้ไหลเข้าทางนี้เนาะหรือว่ามันไหลเข้าบ่
บ่บ่ได้บ่ได้ไล่
เออมันไหลออกไปทางนอกเลยพี่น้องพู้นมันออกไปทางนั้นเนาะน้ำตัวนี้มันอยู่แต่น้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะใช้ได้อาบได้พี่น้องเอ้ยมันก็บ่ได้เปื้อนเนาะชีวิตบ่าวบัวแต่กี้แบบนี้แหละพี่น้องอาบน้ำหนองสระนี่แหละสมัยตั้งกี้เนาะสมัยตั้งแต่สี่ห้าปีขึ้นหลังนี่นะอาบน้ำหนองสระ
เพิ่นก็บอกว่าเอออดทนเอาก่อนลูกเอ้ยเพิ่นเสร็จมาบอกกะ
อืม อืม
อดทนเอาก่อนเพิ่นว่า
ก็ใครอยู่มีน้ำไกลเนาะก็ซั้นแฮ่งลำบากแหล้ว
แม่นไก่บ่มีน้ำใช้เลย
อืมพี่น้องเอ้ย หนองสระเขาเจ้านี่เขาเจ้าเลี้ยงปลาเด้พี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าไปอันน่ะกวนเอาเนาะ เพิ่นใส่หม้องใส่หยังนี่เนาะ
เขาก็ไปโกนเอาอยู่บ่ได้นะ
อืม แต่ว่าปลาบ่เห็นเนาะพี่น้องปกติมันก็ต้องได้เห็นหั้นนะ
หวานมันต้องลุกขึ้นลุกๆหวาน
เออ บรรยากาศตอน แลงๆพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เวลาเฮิงเรามาที่น้ำ
มันตักจักเทื่อตักนี่จั่งมันสิแล้ว ได้บ่สองสองสามเทื่อ
สองสามเที่ยวสี่เที่ยว
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
ตักกูมือ
ตักคุมื้อทุกวันเนาะ ก็ดีคือกันพี่น้องออกกำลังกายเนาะ <laughs> คันบ่บัวนี่บ่ได้ออกกำลังกายนี่ท้องออกเลยพี่น้องเอ้ยท้องโซนเลยนะ
ไม่ออกกำลังกายเลยค่ะไม่บ่อย
เอาเบยก็ตักซอยคือกันบ่
เอาเบยบ่ได้ตักเอาเบยก็ไปเวียกเรา
เออ เจ้าเวียกของเจ้า
ข้อยก็เวียกข้อยเราก็เวียกเรา
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัก
เวียกไปเวียกมัน
เวียกไผเวียกมันเนาะ เราหั้นหาอยู่หากิน
แม่น เถอะ
เจ้าหั้นเฮ็ดเวียกจั่งซี้แล้วก็พักผ่อน ก็ไคอยู่มีบ่แบ่แบ่งกันเฮ็ดว่าซั้นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น เธอกับเพิ่นไปกันเครียดมื้อมื้อหน้าสิไปให้บ่บ่นะ
อืม บ่เป็นหยังดอก ให้ซุมเจ้าอันน่ะการแล้วก็กิน
บ่มันลายมื้อหันก็ลาลายได้กะ
โลด โอ้ เครียดหยังเครียดน้อยนี่บ่
เขียดเขียดหน้าเขียดกระตันโอ้ครบหมดเลยนะ
โอ้ โอ้ๆๆพี่น้องเอ้ย
บ่ได้บักลายๆนะ
อืม ต้องไปการผู้เดียว
เพิ่นไปกับพี่แก้ว
อืม
ไปกับคนใกล้นั่นแหละ
อืมๆๆๆพี่น้องเอ้ย เอ้า เพิ่นสิตักน้ำแล้วนะพี่น้องเอ้ย
นี่ก็บ่เช้าก็บ่ได้ตัก
อืม น้ำใช้ก็เอาน้ำตัวนี้เนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาน้ำตัวนี้เบิดน้ำใช้ก็ได้
น้ำกินนะน้ำสร้าง
น้ำกินน่ะไปตักเอาในนี้น้ำสร้างหั้นบ่
แม่น
บ่บัวก็เคยไปตักเอาอยู่นี่คือกันนะพี่น้องน้ำสร้างกินตัวนี้คือกัน
กินน้ำสะอาดก็กินอยู่มันกินแบบบ่
กินน้ำสะอาดผัดเสียเงินเนาะ
เสียหลาย
<laughs> บ่ขนาดบ่บัวยังประหยัดเลยพี่น้องกินน้ำธรรมดาคือกัน เรารายได้มันได้น้อยพี่น้องก็ต้องได้ประหยัด
น้ำกับบัดเข้ามาส่งบัดมาบัดบ่นะพี่
อืม อือๆๆ
จนว่าหิวมันจะเข้ามาส่ง
อืม
ยาซะเออโพด
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เนี่ยหนัก
เพิ่นตักเพิ่นหิ้วน้ำตอนเช้าเทื่อหนึ่ง ตอนแลงอีกเทื่อหนึ่งเพิ่น เพิ่นตักหั้นนะพี่น้องเอ้ย ดีใจอยู่เนาะได้เล่นโทรศัพท์บัดนี้เนาะ
ใจแล้วบัดนี้ดินก็เวยเอาไปนำมันคือไปสองหน่วยสามหน่วย
ป้าเจ้าเราบ่ให้เล่นเลย
เราบ่ให้ดินเราเอาไปหมดช่องแม่โทรมาก็จนบ่ฮู้
โอ
แม่
้
ผู้ใหญ่เพิ่นให้ตลอดเพิ่นให้ให้ข้อยตลอดเพิ่นว่าโทรศัพท์อิหยังคือบ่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 ใช้คือบ่โทรเพิ่นน่ะ
อย่าอย่าไปให้ได้ให้เจ้าผู้เดียวหั้นแหละ
แม่น
ไผเคยไป คนเดียวไปเลย
บางเทื่อบางเทื่อนอนแล้วมันลักเอาไป
อา ๆๆๆๆ บ่ได้แบบนั้นต้องเจ้าก็ลิ้นบางทีมีผู้ใหญ่เขาอยากติดต่อนั่นนี่อะ
เธอบ่ได้ยินเธอข้าเวียกก็
เราได้
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงแลงๆนะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้
กินเลย เรามัวรุยได้ล่ะ
ตอนนี้เราก็สิให้อันน่ะ
มอบโทรศัพท์ให้เพิ่นนะ
อืมให้
เอาเปลี่ยนจอให้แล้วนะแล้วก็ติดฟิล์มเรียบร้อย
อืมอย่าไปแกะเด้อฟิล์มมันเด้อ
อย่าแกะอีก
เพิ่นรับประกันเนาะ
จบแล้วเขาพาไปกันอันประกันแล้วเพราะว่าเขาเจ้าจิกออกแต่แรกแล้วได้ตัวนั้นนะตัวเขาซื้อ
อืม
มีแต่เพย์วันนี้ก็มีแต่เสียเงินอย่างเดียว คิดเอ้ยเบอร์ได้แล้ว
ก็มวย
อ่าเมื่อยเนาะพี่น้องเพิ่นเมื่อยเนาะ
พอแล้วมวยดิ
เอาเข้าใส่แล้วจากลายโพส
พูดนะมาคิน เฮ็ดอ้าวซ้ำสิเฮ็ดมาพี่มาพี่เอาพี่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวพูดได้มา
เอาเอามาพี่
อันแม่มา
หัวสิงไข่มันก็ถือมาเบิดพี่น้อง สิมาปลูกหัวสิงไข่บ่บัวบ่มีหัวสิงไข่
โปก็บ่เป็นจักเทื่อ
มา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 
มาละมามาละแม่มา มาละมาเดี๋ยวพูดได้เดี๋ยวพูดได้
โอ้ยคันเบิดแล้ว
มาละมาเดี๋ยวพูดได้อยู่
มามามาไว้ไว้
นะจบเลย
มาละมา มามาแม่มา
เอาไปเอาไป
เยอะอะไรเยอะเบอร์ได้เบอร์ได้เยอะเยอะ เยอะ มา
โอ้ย
อย่าแล่นกลัวแต่ยาจั่วจั่วจั่วน่ะจั่วน่ะเออได้ละ
อืม คันมาเลย
กี่ดู
ถือมันหีกสีกมาเลยถือ อันน่ะใบมันสีก
เบอร์เหมือนเราได้มามือแล้ว
เออมองก็ไป
ฮะ
โบ้ลุงเวียนเนาะ ได้รถใหม่แล้วแล่นรึน
จ้อยจ้อยจ้อยแต่บีขอบ
ไปดิ ทูทูทูไป ไปดิไปทูทูไป ขี้ดื้อใหญ่
อย่าไป เลยรถที่เหยียบ น้อยน้อยนี่อย่าดื้อนะนั่นนี่เราไม่ให้ไปนำนะดื้อพูด นวันนะ
ลูกหลานอ่ะ
ระหลับในมันเต็มทาง อยู่ดิอยู่ดิไม่ใช่โทรศัพท์แล้ว
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็สิได้ให้เพิ่นโทรศัพท์เนาะ ดีใจอยู่บ่เอ่ย
ดีใจแล้ว <laughs> เมื่อย
อ่ะ ลินประหยัดยัดนั่นแหละแบบนี้นะ
ว้ามือกับเปิ้น
ระวังตกอีกจะหน่อยแหง
อืม จะลิ้นเองอย่าไปให้อาเบยเด้อ
จะลินเองอย่าให้อะเบยให้เบยเราบ่ทนทานนี่
เวลามี
เวลา
ยังกะ
เวลานอนแล้วเพิ่นลักเอาไปเวลานอนแล้วเพิ่นลักเอาไว้
เสื่องไว้เจ้ากะ บ่ให้ลินลินแล้วก็คือหมู่
เออเสื่องไว้เด้อ
โดย
เสื่องไว้แล้ว
อย่าให้เบยฮู้ว่าเจ้าอะไรโทรศัพท์จ้ะ
อืม
โดย
เวลาสิโทรลมแม่หันมันยาก
หรือว่าคันบ่มีบ่อนสากก็ไปสากอยู่เรือนก็ได้
แม่น
แม่น มื้อนางก็ มื้อนางก็ปะเงินมื้อนางก็ปะโทรศัพท์อยู่นี่เงินพร้อมอยู่นี่เพิ่นเอาไปเอาไปเขาจะไปจกเอาเงินอันนี้
อื
<laughs> ใคร
เดี๋ยว
ม
แต่เพิ่นใครแต่รักเชิงไว้เขามีเซ็ตเพิ่นเอาไป
อะไรอ่ะ เสื่องไว้อย่าให้เบยฮู้จะฮู้ว่าเรากินนะประหยัดไว้
อืม
ประหยัดมันให้จะได้
กินยังบ่แม่นว่าเฮาสิได้ตลอดเวลาแม่นว่าเขาเจ้าสิช่วยตลอดเวลานี่ก็ทีมงาน
มันเวลามีผู้ใหญ่ติดต่ออืม
แม่น
พระอาจารย์เพิ่นช่วยเหลือได้ซั่นเฮาบ่ได้เปลี่ยน
ก่อนอื่นก็ให้
แม่น
เฮาก็บ่ได้มีเงินเนาะ
เพิ่นขอมอบขอบใจเพิ่นแหน่เนาะเพิ่นขอบใจหลายๆ
เพิ่นขอบใจอวยพรเพิ่นแหน่
เอ้ยขอขอบใจเด้อเขาเจ้าเขาเจ้า <laughs> อีเห็นเว้าอย่าเว้า
อ้าว
ขอบใจขอหมกขอบใจหั่นแหละสิว่าจะได้นะ
ขอขอบใจนะแม่เอ้ยเจ้าช่วยเหลือเฮาก็เฮาแปลงโทรศัพท์ก็เฮาได้เฮาก็ดีมุกดีใจแล้ววันนี้นะ
อืม
เพื่อแม่ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจอทีมงานพระอาจารย์เพิ่นเนาะที่ support อันพวกน้องเบย
โดย
เพิ่นแปลงโทรศัพท์ให้มูลค่าก็สามแสนกีบเนาะ
แปะเปลี่ยนจอเนาะเพราะว่า
แม่นเป็นเจ้ามันมันเพ
ทำเฮ็ดให้เพิ่นอันน่ะเพิ่นรับประกันให้เนาะรับประกัน
แต่ว่าเพิ่นแกะฟิล์มมันออกแล้วก็เขาเจ้าบ่บ่รับประกันให้
ไปแกะฟิล์มเด้ซุมเจ้าไปแกะ
ไปแกะมันนั่นน่ะเพิ่นนั่นแหละเพราะว่า ว่าเพิ่นจะจับโทรศัพท์นั่นจับดีๆเด้ออย่าเป็นอันนี้มันเด้อ
เสื่องไว้แบบ
มื้อหั้นน่ะเพิ่นเฮ็ดจักได้รวมมันตกบ่
คันมีเวียกแม่แม่สิติดต่อก็ยากคันบ่มีโทรศัพท์เด้
เพิ่นเพิ่น แม่น
ย้านว่ามีผู้ใหญ่หั้นนะอยากติดต่อ
เพิ่นก็บ่ได้ปะบ่ได้หยังดอกเพิ่นก็เบิ่งแยงอยู่ ซุมเจ้าก็ตั้งใจและเฮ็ดจะได้บอกสอนผัวก็ได้ เฮาก็สิบอกก็บ่รู้จักแหล้วเบยก็บ่ฟังเนาะ
บอกแล้วบอกเพิ่นเด้อ
ก็บอกกันแหล้วซุมเจ้าเป็นผัวเมีย
แม่น
อะไรเยอะๆบ่เยอะ
เพิ่นเพิ่น
ต้องความดื้อค่ะ
เอ้ามีแต่เท่านั้นเนาะมื้อนี้ก็ได้
ดีใจแล้วบัดนี้เฮาก็สิได้เมื่อแล้ว
โดย
งานค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
ไกลได้บ้านเฮาจากเฮือนน้องเบยนี่พี่น้องเอ้ย สิบกิโลพุ่นใด <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยยังยังเหลือแต่ไฟแล้วบัดนี้เนาะ
บ่มีแต่ไผแหละถ้าแม่เว้านี่แหละแม่แชตมาบอกว่าฟังเบิ่งนี่แหละแม่ว่า
เบิ่งก่อนเขาเจ้ายังสิเลือก
อืม
แม่น
ตั้งอยู่
อืมพี่น้องเอ้ยสำเร็จ
เพิ่นว่า อันใจเย็นก่อนเพิ่นว่าคุมจะเป็นตักน้ำบ่ได้เพิ่นว่า
อดเอาหั้นแหละไผบ่เคยตักน้ำเราก็ตัก
อืม
แม่น
อยู่น่ะแฮ่งเฮ็ดเวียกเกี่ยวข้าวดำนาตักน้ำอีกเอาลูกอีกจนเมื่อยอะละเอ้ยเบอะเยอะละเยอะ
แม่น อยู่บ้านคือกันแหละอยู่บ้าน
อดเอาแล้วอันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังมีแต่ตักน้ำก็ตัก
เอา ซุมเจ้ายืนส่องๆดูข้อยสิถ่ายปกคลิปหนึ่งสองสามอืมอืมได้เรื่อง
ถ่ายไหมถ่ายไหมตา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแมปหนึ่งสองสามแมปอืม
<laughs>
ให้เรื่องนะพี่น้องเนาะเอาขอบใจหลายๆขอถ่ายแล้ว
ตาเบิ่งดู กินกิน
ไปบัดนี้เมื่อก่อนเฮา
มาได้บัดนี้ได้
เลย
อืม
ผมมีหยังให้ได้
มาส่งโทรศัพท์ซื่อๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
มื้อนี้ก็มาอัปเดตเห็นบ่ผักเพิ่นก็งามเด้พี่น้องเขียวงามเนาะเอาก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวบัวก็มามอบให้โทรศัพท์อันน่ะเมียน้องเบยเพิ่นเนาะเนื่องจากมีผู้ใหญ่และพระอาจารย์เนาะทีมงานพระอาจารย์เพิ่นอ่าซ่อมให้พี่น้องว่าซั่นซะเนาะอ่าบ่าวบัวก็ขอขอบใจหลายๆเด้อที่ให้บ่าวบัวอ่าเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยบ่าวบัวก็ขอมอบขอบใจผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทีมงานพระอาจารย์เด้อเนาะมื้อนี้ก็บ่าวบัวก็มาเบิ่งครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะโดนๆเทื่อนึงเนาะบ่าวบัวมาอัปเดตเนาะหลายผู้หลายคนก็ให้บ่าวบัวมาอัปเดตบ่าวบัวก็มาคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวบัวก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆเนาะแต่บ่าวบัวก็พยายามมาอัปเดตเนาะอ่าหรือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยากให้บ่าวบัวเป็นสะพานบุญบ่าวบัวก็ยินดีเนาะอ่ายินดีเป็นสะพานบุญให้คือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าบ่าวบัวก็บ่ได้บ่ได้เดินสายบุญพี่น้องบ่าวบัวก็ตอนนี้บ่าวบัวก็ได้เดินสายบาร์เบอร์พี่น้องแต่ว่าบ่าวบัวก็เฮ็ดตามที่เพิ่นสั่งพี่น้องเนาะหรือว่าตามที่ผู้ใหญ่สั่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบัวก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวบัวแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบัวเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวบัวก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบายไปไปนี่เมื่อเฮาไปขอผู้สิงไข่นำเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะนี่
ของลุงเขาเองจ้า
บ๊ายบาย